แรงมากเดี๋ยวชา ค่อยๆคลายกดคึงๆเบาๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น เป็นอะไรไม่ต้องนวดรุนแรงอะไรหลายหรอก เนี่ยต้นขาเนี่ยแกตึงอยู่เนี่ย กดแล้วก็คึงตามน่องตามอะไรเนี่ย ก็มีแหง
โอ้นี่แหละมันพาย่างบ่ได้อยู่นั่นโอ้
ใช่ไหม
นี่ละ
มันตึงอยู่เส้นหลังเนี่ยเนาะตาเนาะ แต่บอกบนจะตึงอยู่ต้นขาด้านหลัง เนี่ยนวดกันธรรมดาก็นวดได้ไม่ได้ยากอะไร นวดแล้วก็ยืดเส้น เป็นโรคเส้นไม่ใช่กระดูกรับอะไรหรอก
ทีแรกก็ว่าเป็นกระดูกแล้วบัดมันบ่เจ็บกระดูกเลย
กระดูกก็ไม่เจ็บใช่ไหมเห็นไหม
เออ เจ็บมันตึงมันอื่นพุ่น
นี่มันตึงเส้นก็ได้
ก็สิว่าโรคเส้น
เอาคึงเนี่ยเอาอุ้งมือคึงคึงคึงก้นไว้ เลือดเดินเลือดมันเดินก็เบาแล้ว กล้ามเนื้อมันคลายตัวมันก็รู้สึกสบายแล้วนะครับ ไม่ได้ยาก
แถวกบินบุรีแถวเขากันแถวพระแก้วผมไปหมดทุกหมอเลยเหรอ
เลยครับ <laughs> ไปหมดทุกหมอเลย
ไปหมดทุกหมอแล้วบ่เห็นเป็นจังได เนาะต่อกันเนาะมันบ่เจ็บ
ลองบริหารตามที่หมอบอกแล้วอีกหน่อยสบายเลยครับ
แต่ผมบ่ได้เฮ็ดจังซี่
ไม่ได้เห็นสิ <laughs> เอาไปแรงไปมันก็ไม่ได้เดี๋ยวดูหลังนิดนึงตาเจ็บไหมหลังเนี่ย
หลังบ่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมเห็นแกคดขนาดนี้ หน้าเจ็บเนาะแต่ไม่เจ็บครับร่างกายสุดยอด
ครับ เจ็บตั้งแต่ตรงนี้แหละแต่เพียงนี้ลงไปพุ่น
มันเดียดอยู่แถวนี้ ใช่ไหมอยู่แถวนี้ลงมานี่
เสียส่วนล่างช่วงล่างน่ะ
เดี๋ยวช่วงล่างไม่เป็นไรซ่อมช่วงล่าง ยกตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมตา
ช่วงบนนี่มันทำงานไหนได้หมดแหละ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้อยู่เด้ตั้งไป
ซ่อมลูกหมาก
เป็นไปช่วง
<laughs> ทำเป็นรถไปเลย โอ้โหแข็งตานี่ นี่เส้นตาเนี่ย แข็งตึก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 เลย นี่ หมดไหม อ่ะคลาย หายใจลึกๆ กด
ตัวสำคัญ
ตัวสำคัญเลยอยู่นี่
สำคัญเลยละ
คลาย ถ้าตรงนี้เศร้าก็นะ
ปวดเศร้าก็สบาย
สบายแล้วเดินเบาเลยแหละเนี่ย เส้นแข็งเลยตาเนี่ย ดิ้นดึบดึบดึบ โอเค มาตาหันข้างข้างหนึ่งมา พลิกตัวสบายขึ้นไหม
สบาย
เห็นไหมพลิกมาเจ็บแล้ว อ่ะงอเข่างอเข่านี้ หมอคลายให้นิดนึง เดี๋ยวก็ใช้ความร้อนบำบัดเข้าไปหน่อยก็เบาแล้ว ตอนนี้หมอคลายเส้นให้ก่อน คลายจุดสำคัญก่อน นี่นะตาเนาะ ค่อยๆคลายเนาะไม่ต้องเป็นแรงมากหรอก เดี๋ยวระบม เอาไว้ แล้วก็อุ้งมือคลึงก็ได้เนี่ย คลึงก้นกันเนี่ยสบายนะตาเนาะ
ครับ
เห็นไหมเนี่ยไม่ต้องเจ็บเลยเนี่ย คลึงเป็นวงกลมเลยล่ะ คนมีลูกเทนนิสเนี่ยมันนวดเห็นไหมตาที่คอยตาเอามือคอยกดใช่ไหม
ครับ
เพราะมันตึงตรงนี้นั่นเอง
โอ้เป็นบ่เป็นหนังเจ้าของเหรอ ก็สั่นมันลุกบ่ได้เลย
ใช่มันงั้นมันลุกมันได้มันยึดตามันคอยยึด
ลุกบ่ได้ลุกขึ้นก็ล้มลุกขึ้นน่ะ
มันจะยึดพื้นที่เราแล้ว
ก็น้ำตา
<laughs> จะยึดพื้นที่เราแล้วกระชับพื้นที่
ก็น้ำตาที่ได้พัง ก็น้ำตาที่ได้พังมันก็
จ้า
ลุกขึ้นก็ล้มลุกขึ้นลุกขึ้นก็ล้มลุกขึ้นช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ตัวว่า
ได้ต่อไปนี้ก่อนลุกบริหารก่อนเลยตา
ใจน้อยเลยบัดนี้
ใจน้อยเลยไม่ตอนก่อนลุกเนาะก่อนลุกก่อนนอนตาบริหารสักชุดหนึ่งก่อนก่อนลุก ให้เส้นมันหย่อนก่อนเนาะเพราะเรานอนนานเส้นมันจะหดไง นอนนิ่งนาน
นอนหลับจักสิไปไล่ใดแล้วเนาะจักสินอนขดนอนเขียดก็ไม่รู้เนาะ
เรา นอนเขียดนอนขบนอนเขียด นี่แหละ บางทีนอน มีตาอยู่คนหนึ่งแกนั่งจักสารตา นั่งจักสารเสร็จแล้วแกลุกไม่ได้เลยอยู่ในท่างอ
นั่นละเป็นมันเป็นไปนั่นละ
งอแล้วนอนอยู่ตรงนั้นใครมาแตะก็ไม่ได้นะ
นั่นละ
แกนอนอยู่ตรงนั้น2 เดือนน่ะคนก็เลิกตายแล้วกินขี้เยี่ยวตรงนั้นเลย
คนไปอยู่บ่ได้ เวลามันอันนี้คน
หามาหาอาจารย์ พออาจารย์มาคลายเส้นอยู่2 ชั่วโมงค่อยเดินได้เฮกันเลย
อันเวลามัน
ลูกหลานนึกว่าตายแล้วเตรียมแล้ว
เวลามันจ่อมันงังอยู่สั่นคนจะบายบ่ได้
นั่นแหละ มันไปไม่ได้เส้นมันเหมือนยึดไง มันไม่เหมือนเส้นหนุ่มสาว เส้นหนุ่มสาวมันก็ยืดหยุ่นดี
ไปบายโอ้ยซ้ำกันก็บาย
ใช่ไหมครับตา
ครับ
เส้นของเรามันเสื่อมสภาพด้วย จากอายุ
เตรียมสภาพแล้ว
จ้า
อายุมันก็หลายแล้วบัดนี้
แต่มันไม่เหมือนหนังสติ๊กอย่างตาหนังสติ๊กนี่พอมันนานๆมันจะหย่อนขาด
ครับ
แต่ของเรายิ่งนานยิ่งเหนียว <laughs> ยิ่งเหนียวหนึบเลยใช่ไหมเหนียวยึดเลย
ยิ่ง
เหนียวยึดเลย เนี่ยกดให้เลือดเดินลมเดินสะดวก อ่ะค่ะ ง่ายๆร้อนวูบไหม เห็นไหมเลือดเริ่มเดินแล้ว เราก็นวดคลายน่องคลายสันหน้าแข้ง เนี่ยกล้ามเนื้อก็ช่วยคลายได้ต้องใช้การรักษาผสมผสานกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทย การนวด
นั่งยองๆนั่งยองๆนี่
นะ
หายใจมันจะพุ่งป๊าดทั้งสอง
จ้ามันจะปาดเลยนะใช่ พอเส้นมันยึดตา รับรองถ้าตาบริหารตามที่หมอบอก 4-5 ท่านั่นรับรองอีกหน่อยสบาย ไปผิวๆเลยแหละ แล่นโลดเลย
นี่มันเป็น ตรงนี้บ่ค่อยได้
ใช่ เห็นไหมเส้นน่องเส้นอะไรก็ตึงหมดแหละ ต้องไล่เส้นหมดเลย เส้นน่อง
เวลามันปวดแห้งๆ
ใช่ไหมครับมันปวด
คันเข้ากันหมดเลย
เป็นปั้นเลยใช่ไหมจ๊ะเขาเรียกตะคริวจับตา
ครับ
ตะคริวมันจะจับ
อืม
เป็นปั้นเลยแหละ ยิ่งอากาศเย็นมันมาดีเลยเนาะ
อากาศเย็นแห้งก็ไปไหว้พระ
ไม่ได้เลย นี่นวดไส้ไล่เส้นน่องเอ็นร้อยหวายเนี่ย
อืม
ตึงเปี้ยเลยตา เห็นไหม
ตัวนี้แหละ
นี่ตัวเนี้ยสำคัญมันยึด ต้องค่อยๆไล่เส้นทีละเส้นทีละเส้นไป เป็นแนวของกล้ามเนื้อครับ
เส้นน้อยเส้นใหญ่
ถ้าเส้นใหญ่ 900 เอ็นน้อย
ไปกันหมดเลย
9,000
ครับ
มันมาทำให้เค้นใจใช่ป่ะ <laughs> บทปรงสังขารตาท่องได้ป่ะ <laughs> เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000
ครับ
มันมาทำให้เข็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยขบทั้งตัว
อืม
ใช่ไหมครับ ผมหัวก็ขาว อะไรตาก็มัว สังขารนะตาเนาะ
โอ้ยสังขารเลย
แต่เราก็ยังชะลอได้ตา อย่างน้อยเราไม่ให้มันทรมาน ดีไหมครับ
ว่านั่นแหละมันตายไปเลยผมก็บ่ว่าแล้วมันนี่มันทรมานเลย
จ้า ทรมานเราน่ะตึงไหมตา
ตึงครับ
คลาย หายใจ ใจลึกๆฝึกหายใจลึกๆไว้ตารับรองอายุจะยืน อากาศเข้าปอดดี เบายัง
เบา
เบาแล้ว เท้าเท้าจริงๆนวดได้หมดนะครับ
เขาบีแข้งนี่แหละมัน
ดี
มัน
หมด นวดได้หมดละเท้าเท้าเนี่ย โอ้นี่เส้นนี้เดี๋ยวตาขอคราวนี้ นี่ สันหน้าแข้งในเนี่ยตา
ไปแล้วที
เห็นไหมครับตึงลงน่องหมดเลย
นี่แหละผมก็เป็นอย่างเงี้ยมันไปบ่ได้น้ำตรงนี้ละ
เส้นมันยึดไม่ได้เกี่ยวกับทับเส้นตา
หอดตะนองเลยละ เป็น
คนสูงอายุ
ขาที่หอดตะนองเลยละ
จ้าเอาขาห่อถึงน่องเลย ปิดบ้าง <laughs>